มึงหนีทำไม
อยากกลับไปหาลูกครับ
มาออกมา ออกมาออกมา ยอมแล้วนะยอมแล้วนะ ยอมแล้วนะยอมแล้วออกมา
อยากกลับไปหาลูกมากๆ
ออกมาออกมา
คิดถึงลูกครับ
ออกมา
พี่อยู่ยังไงเมื่อคืนเนี่ยพี่อยู่ยังไง
อยู่ไหนเมื่อคืน
อยู่ตรงนี้แหละครับ
นั่งลง
คิดถึงลูกมากๆ
นอนลงนอนลงนอนลง
มือไปหลัง
นอนอยู่ตรงเนี้ย
มือไปหลังครับ ยอมแล้วครับผมยอมแล้ว
เมื่อกี้
คิดถึงลูกครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คิดถึงลูกมากๆเลยครับ
เป้าหมายได้แล้วเปลี่ยน
ลูกสาวผมเพิ่งจะ3 ขวบอยู่เลย
แล้วมึงหนีทำไม
อยากไปหาลูก
แล้วมึงหนีทำไมฮะ
เดี๋ยว
ถ่ายรูปให้หน่อย
เป็นไงถึงหนีเอา
อยากไปหาลูกครับ ลูกไม่มาหาเลยครับ
ลูกพี่อยู่ไหน
ลูกพี่อยู่ไหน
อยู่โนนสูงครับ
ไม่มีใครมาเยี่ยมเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับนอนร้องไห้ทุกวันเลยครับ
แล้วพี่หนียังไงอ่ะ
ผมข้ามกำแพงครับ
อ๋อ